ก็สวัสดีครับอาจารย์ ทุกท่านครับ ก็ขอประทานอภัยนะครับบ้านอยู่ไกลถนนก็มีเสียงรถเสียงหยังก็เป็นธรรมดาครับผม เสียงรบกวนเนี่ยก็ ก็มื้อนี้ก็มา ครับสิมารีวิวพะเนียดคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบครับผม ที่แรกว่าสิออกไปส่งเพิ่นวันจันทร์นะครับเพิ่นโอนเงินมาแต่เมื่อวานแล้วก็ย้านเพิ่นรอ รอของโดนก็เลยสิออกไปส่งเพิ่นเช้านี้ครับก็มา เบิ่งกันเลยครับพะเนียดสองหลังนี่สิไป ไปจังหวัดเพชรบุรีครับเพิ่นสั่ง สองหลังครับ เพิ่นสั่งให้ให้หมู่เพิ่นนำ มันจะเป็นหลังแรกครับ หลังแรก หลังแรกเพิ่นสิสั่งตะข่าย ตะข่ายห่าง ใส่นกเขาใหญ่ปกตินะครับ หลังนี้ นี่ครับค้อน สปริงเด้ง อันนี้เพิ่น ให้พ่นสีดำด้านไปนำเลยครับ ทั้งสองหลัง ก็พ่นไปแล้วครับ อก อก ของผมก็จะเป็นอกเป็นอกไม้ประดู่คือเก่าครับผม ความยาวก็เก้าสิบเซนระยะคันฟาดก็ห้าสิบเซนครับ ลวดคันฟาด จะเป็น สองจุดห้า ลวดสปริงจะเป็น หนึ่งจุดห้า ลวดเฮ็ดกรงก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด ขึ้นกรงก็จะเป็น สองจุดศูนย์ ประมาณนี้ นี่ครับตัวล็อกตัวล็อกก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวล็อก นี่ครับที่ผมบอกว่าให้ผมเฮ็ดแบบอันนี้ว่าให้มันงอๆยามนั้นอยากปรับให้มันลั่นเร็วลั่นช้าก็ปรับ นี่ครับเอาคีมมาบิดให้มันงอขึ้นงอลงนี่นะครับ ปรับตัวนี้ได้ครับ อืม ลองลองลองเฮ็ดแบบนี้มั้งครับ เพื่อเพิ่นผู้ใดมักลั่นเร็วลั่นช้านะครับนี่ สามารถปรับตัวนี้ได้ สเปคกรงก็คือเก่าครับ จุดนี้มาจุดนี้ก็ยี่สิบสี่ ความกว้างจุดนี้มันยี่สิบห้า ตรงกลางตรงกลางปองกลางมาจะเป็นสามสิบเซนครับผม ความความสูงจากพื้นถึงค้อนนี่สามสิบเซนพอดีครับ ลงกล่องได้พอดี นี่ครับโอ้อันนี้เพิ่นก็สั่งมาโดนครับ รอรอโดนรอบ เป็นเดือนนะเพิ่นสั่งผมมาจากผมได้เฮ็ดให้เพิ่นตัวนี้สองลังนี่ครับ ก็สิ รีวิวแล้วก็สิออกครับสิออกไปส่งให้เพิ่นเช้านี้เลยครับ นี่ครับ เรื่องการ ฟาดเลยก็แล้วกันครับ เล่นพอได้อยู่นะผมว่าลมพัดลมเพก็จะบ่ลั่นดอกดิ ครับ เป็นม้วนเทปใสครับ น้ำหนักก็ บ่หนักไปนะผมว่า ม้วนเทปใส ลองจักรอบหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ลั่นก็ ตัวอื่นน่าจะลั่นหมดนะครับ นะครับ ครับหลังนี้ก็ พร้อมส่งครับผมส่งเสริมนี้ครับเบื้องหลังต่อไปครับผม นี่ครับหลังที่สอง หลังที่สองเพิ่นสั่งแบบตะไคร่ ตะไคร่ทีนะครับตรงนี้ ตะไคร่หน้าชั้นที สองหลังนี่สิเป็นด้ายดำนะครับเพิ่นสั่งด้ายดำเลยถักด้ายดำสานด้ายดำผมมีให้เลือก พี่กับด้ายดำ แต่ด้ายดำสิเป็นด้าย บ่แม่นด้ายย้อมนะครับมันเป็นด้ายที่เขาเอาไปหยิบโซฟามาครับ เหนียว ยอมรับเลยว่าเหนียว เหนียวอีหลี ติดใจ ติดใจแน่นอนครับด้ายดำชุดนี้ นี่ครับคือกันครับ กงเกิงยังรูปแบบเฮ็ดคือกันหมดความกว้างของยังคือกันครับอกกับเก้าสิบเซนไม้ประดู่คือกัน ขั้นฟัดกับ สองจุดห้า คือกัน ครับผมนี่แหละ ประตู ประตูข้างนะครับประตูข้างมีตัวล็อกให้แล้ว มีตัวล็อก ประตูข้าง ตัวล็อก หลังจากนี้ไปก็เฮ็ดตัวล็อกให้สู้สู้หลังเลยครับผม นะครับมันจะเป็นตัวล็อก ดันขึ้นมาปุ๊บ ล็อกไป ก้อนครับสปริง นี่ครับตัวนี้ก็คือกันครับนี่ตัวล็อกปรับได้ครับมักสูงมักต่ำ ก้อนก้อนก้อนไม้แก่ครับตัวนี้ ก้อนก้อนไม้แก่ เบิ่งการฟาดครับท่าน การฟาดครับผม นี่ครับ การฟาดครับ นี่ครับ ม้วน ม้วนกาวลั่นนกน่าจะลั่นนะครับม้วนกาวกับนักประเดี๋ยว นี่ครับ รายละเอียดก็นะครับ ลวดลายก็บ่มีหยังหลายครับผมธรรมดาธรรมดานกเกาะนกหยังก็เป็นลวด เฮ็ดง่ายๆครับ ตูดเป็นองค์เป็นเนี่ย แต่เบิ่งคิวต่อไปครับ สองหลังนั้นจะไปเพชรบุรีเนาะครับนี่หลังนี้จะไปราชบุรีครับ ขึ้นไว้ เป็นไม้ประดู่ครับผมกรอบยาวเก้าสิบเซนคือกันครับหลังนี้ อันนี้ขึ้นกรงตูเติดประตูเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ครับประตู ตัวล็อกประตู ครับ จะนับนับจากหลังนี้ไป หนึ่งสองสามสี่สี่คิวครับนี่เหลือที่เหลืออีกสี่คิว ที่รับเพิ่นไว้ ก็นัดเพิ่นไว้เป็นวันที่พุ่นแล้วครับ หลังที่สี่หลังสุดท้ายครับ วันที่สิบห้าพฤศจิกาเลยครับ นัดเพิ่นไว้ ส่วนหลังนี้ หลังนี้กับหลัง หลังนี้บ่ทันได้ขึ้น นัดเพิ่นสิ้นเดือนนี่ครับจักสิแล้วบ่แล้ว ตอนนี้ลวด สองจุดศูนย์ หมดครับ ขึ้นโค้งบ่ได้ ก็เลยสิเอา เฮ็ดหลังนี้ซะก่อนครับผม ไม้ไม้บ่ทันได้พ่นสีก็สิเป็น เป็นไม้สีแดงจั่งซี้แหละครับ ครับผม ก็ ขอขอบคุณอาจารย์ ที่ ชื่นชอบใน งานของผมนะครับที่โทรมาสอบถามกันเรื่อยๆผมก็บ่มีเวลาเฮ็ดให้ จริงๆอะผมก็อยากเฮ็ดให้ซุคนแหละครับแต่ว่าผมบ่มีเวลาเฮ็ดนะ ผมก็มีงานประจำของผมอยู่ก็คือสีข้าวนะครับสีข้าว เลี้ยงงัวแหน่มันก็เลยเฮ็ดเพนียดบ่ได้เต็มที่ปานใดก็ นอกจากว่าสิหยุดเพิ่นฟ้าวก็เฮ็ดให้เพิ่น แต่ละแต่ละท่านที่สั่งมานี่ มีแต่คนประมาณ ยี่สิบมื้อขึ้นครับจั่งได้ของไปใส่โทรสั่งผมแต่ละรอบนะเพราะว่าผมก็ว่างๆจั่งค่อยได้เฮ็ดเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์ไว้นะครับว่าเป็นจั่งใดงานผมเป็นจั่งใดแหน่ซื้อไปแล้วเป็นจั่งใดก็ โทรมาบอกมากล่าวนะครับว่าเป็นจั่งใดให้แก้ไขตรงใดผมก็สิได้พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม ก็ขอ ขอบคุณครับ